สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีวันพฤหัสแบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะฮะวันที่อากาศร้อนในฤดูหนาวแบบนี้นะครับโอ้โหนะแล้ววันนี้เนี่ยอะไรครับนี่เปิดคลิปมานะ เป็นไฟเป็นทะเลเพลิงแบบนี้แล้วเพลงก็ดูตื่นเต้นเร้าอารมณ์ซะเหลือเกินนะครับโอ้โหเดี๋ยว อะไรครับเดี๋ยวนะฮะ ด้านหลังเรานะเหมือนจะมีตัวละครนะที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในการรีวิวในวันนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหวันนี้ดูท่าทางจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครในวันนี้นะครับโอ้โหนะฮะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยไปดูคร่าวๆหน่อยนะฮะโอ้โหนี่ฮะ เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าการเสกตัวละครตัวนี้มาเนี่ยนะครับทำให้เกิดการ ไฟไหม้ในแมปในแผนที่นะโอ้ตรงนั้นเหมือนจะมีดาวเคราะห์เป็นดาวอะไรหรือเปล่านะครับโอ้มีอุกกาบาตแบบนี้นะและตัวละครที่ได้รับเชิญรีวิวในวันนี้นะครับโอ้โหจริงๆมันเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนพี่สมบอยจำไม่ได้หรือเปล่านะครับว่าไปเพิ่มมันมาไว้ตั้งแต่ตอนไหนนะครับโอ้โหนี่นะฮะมีขาหลายขามีมือด้วยนะฮะหางยาวๆเป็นปล้องๆแบบนี้เอาละครับโอ้โหตัวอะไรครับนี่ตัวใหญ่เอาเรื่องเลยครับ นี่นะฮะมี4ขามี2มือแบบนี้นะครับเอานะฮะมาตรงพระอาทิตย์พอดีเลยนะครับฉากกำลังเท่พอดีเอาตัวละครที่จะรีวิวในวันนี้นะครับโอ้นี่ครับตั๊กแตนทอดยักษ์ชื่อว่า Red the Hell Beast นั่นเอง นะเดี๋ยวขอเบาเพลงนิดนึงนะครับ <laughs> นะเรียกได้ว่านะครับบิวกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยทีเดียวนะครับโอ้โหนะกับตัวละครตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Red นะฮะหรือว่าบางคนก็เรียกว่า The Hell Beast นะครับเป็นตัวละครที่มาจากเกมGodzilla นะครับในเครื่องNintendo นะครับหรือว่าเครื่อง Famicom นะครับซึ่งเป็นเกมที่เก่ามากแล้วนะครับนะฮะและอย่างที่บอกครับว่า mod นี้เนี่ยพี่สปอยก็จำไม่ได้นะครับว่าไปโหลดมาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเรามาทำการรีวิวนะครับเจ้า Red The Hell Beast ไปพร้อมๆกันนะครับดูท่าทางจะไม่ธรรมดากันอย่างแน่นอนนะครับนี่ อ่ะนะครับกลับมาท้องฟ้าสดใสกันอย่างเช่นเคยครับน้องๆครับ นะครับแบบน้องๆหลายคนก็บอกว่าพี่สมบอยจะเปิดให้มันดูเวอร์วังทำไมอ่ะนะครับสำหรับ mod Red the Hell Beast นี่นะครับเขาก็มีมาให้เลือกกัน3แบบด้วยกันนะฮะแบบนี้นะครับแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบตัวเล็กนะครับ นี่นะฮะแบบตัวเล็กนี่นะครับเลือดก็มี 24,000 นะครับก็คือลักษณะเนี่ยนะครับก็จะเหมือนเจ้าแบบตัวใหญ่เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันแค่เป็นตัวเล็กเท่านั้นเองนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นตัว summon นะตัว spawn ของเจ้าตัวใหญ่ก็ได้นะครับตัวใหญ่มันอาจจะเสกมานะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าแบบที่2นะครับแบบที่2ก็คือเป็นแบบตัวใหญ่นะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาจะทำมาแบบว่าท้องฟ้ายังไม่เปลี่ยนสีนะครับยังไม่มีความเป็นทะเลเพลิงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราเลือกแบบที่3ก็เราจะเป็นแบบที่เราเห็นไปในตอนแรกนะครับ นี่นะครับท้องฟ้านี่ดูอลังการวังเวอร์นะครับแผนที่มีไฟนะมีอุกกาบาตเป็นฉากหลังแบบนั้นนะฮะแล้วก็เลือดสำหรับเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้นะครับของ Red the Hell Beast นะครับเลือดอยู่ที่6 ล้าน HP นะครับผม แม่นะก็เรียกได้ว่านะครับตัวใหญ่เลือดเยอะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็หน้าตาดูขึงขังกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูในปากของเจ้า Red the Hell Beast หน่อยนะครับว่าจะมีใครซ่อนอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับเวิร์ฟอุ้ย นะฮะโอ้โหนี่ฮะก็เรียกได้ว่า เก็บงาน texture นะครับงานพื้น โอ้ มองออกไปข้างนอกนี่เหมือนมีใบหน้าอีกใบหน้าหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะโอ้โหนะเรียกได้ว่าเป็นปีศาจซาตานที่แท้จริงนะครับสำหรับเจ้า Red the Hell Beast นะครับ เอาละครับและเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะลองเข้าไปนะครับสิงร่างของเจ้า Red the Hell Beast นะครับนะฮะจะดูว่าเขามีแอนิเมชันนะครับในการโจมตีอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะนี่นะครับว้าววัดดาหมุนตัว 360 องศาโชว์ก่อนนะเป็นธรรมเนียมนะ ธรรมเนียมเยอะเหลือเกินนะช่องสมบอยนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับพี่สมบอยนะครับสิงร่างเป็นเจ้า Red the Hell Beast แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองคลิกซ้ายกันก่อนนะครับว่าเขาจะทำการโจมตีแบบไหนนะครับ โอ้ย มีเสียงด้วยนะฮะมีเสียงนะครับ โอ้ยดูไม่รู้เรื่องมันเข้ามาใกล้เกิน นี่ครับคลิกซ้าย จะเป็นการโจมตีซ้ายขวานะครับคลิกขวาเป็นไงครับ เฮ้ยโอ้ยใช้หางสะบัด และมีกระทืบด้วยนะฮะ นี่ครับใช้หางสะบัด ตัดไปที่ขาศัตรูนี่นะฮะแล้ว บางทีก็จะเป็นการกระทืบแทนนะครับเอาแล้วครับโอ้โหนะกด R เป็นไงครับกด R โอ้ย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  โอ้โหสุดยอด นี่นะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ กด R นะครับเป็นการปล่อยพ่นไฟออกมาแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่ฮะเจ้าเลสนี่มันเร้าใจจริงๆเลยครับ อ่ะนะครับโอ้โหมาจากเรื่อง godzilla นะครับเอายังไงก่อนดีนะคู่แรกเนี่ยนะครับ ลองให้เขา warm ก่อนดีไหมนะครับโอ้ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับลองเจอกับตัวที่คล้ายๆกันหน่อยนะฮะแต่ว่าเขาจะเป็น ตั๊กแตนทอดนะฮะเวอร์ชั่นที่มาก่อนการนะครับ Firefly Incident นะครับเนี่ยจริงๆเป็นหิ่งห้อยนะครับพี่สบอยก็ไปเรียกเป็นตั๊กแตนนะครับเอาละครับโอ้โหสายสองสายพันธุ์แมลงยักษ์นะฮะระหว่างนี่นะครับ Red the Hell Beast นะครับ กับทางด้าน Firefly Incident นะครับจากค่าย trollge นะครับการต่อสู้ระหว่าง2แมลงประหลาด2สายพันธุ์แบบนี้นะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันเลย ไปแล้วครับการต่อสู้เริ่มต้นแล้วทางด้าน Red the Hell Beast นะครับ จัดการเผา Firefly Incident นะครับในทันทีที่กดต่อสู้นะครับ โอ้โหแล้ว Firefly Incident ก็หายไปกับไฟเลย นะครับโอ้โห อะไรมันจะเร็วปานนั้นครับคุณ Red the Hell Beast ครับ โอ้โหเดี๋ยวนะขออีกทีนึงครับน้องๆบอกว่ายังไม่ทันได้ดูเลยนะครับเอ้ามาอีกทีครับ เอาครับ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ Firefly Incident นะครับ เอาครับปล่อยได้ปล่อยพลังสู้หน่อยได้ปล่อยพลังสู้หน่อย แต่ทางด้าน Red the Hell Beast เข้าไปขย่มป้งทีเดียวนะครับ โอ้โหเอาละครับหนอนหิ่งห้อยเรากลายเป็นดวงวิญญาณแบบนี้ไปแล้วนะฮะ เอาละครับชื่อ Hell Hell ชื่อนรกแบบนี้นะครับเมื่อกี้นะครับไปทำเพื่อนเขานะครับคนนี้เขาก็ Hell เหมือนกันนะแต่เขาคือ Hell Snake นะครับโอ้โห นี่นะครับไปทำเพื่อนเขานะครับเพื่อนเขาคือ Firefly Incident นะครับแต่ Hell Snake บอกว่านะครับฉันไม่ยอมให้นายมาใช้ชื่อ Hell ซ้ำกับฉันนะครับดังนั้นเนี่ยฉันจะส่งนายไป Heaven แทนนะ Heaven ก็คือสวรรค์นะครับมุกอะไรของพี่สบอยเนี่ยเอาละครับลองดูหน่อยนะครับว่า Hell Snake จะรอดหรือเปล่านะครับไปครับ โป้งเดียวนะครับ หายเลยนะครับกลายเป็นงูย่างไปแล้วนะครับสำหรับ Hell Snake นะครับ โอ้โหนะการต่อสู้เนี่ยพลังมันช่าง OP อะไรแบบนี้นะครับอีกทีนึงครับอีกทีนึงแม่อย่าเพิ่งรีบเผาครับ ยังไงครับโอ้ย จับกินเลยนะครับ ยังไงครับนี่ไม่ใช่ของกินนะครับคุณเลสครับ เผาครับเผาไม่โดนครับเผาสูงไปหน่อยครับโอ้แต่ใช้ท่าเตะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ Hell Snake นี่ดูแล้ว น่าจะสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับแล้วก็ถึงเวลาที่พี่ใหญ่ของค่าย trollge เนี่ยจะต้องออกโรงแล้วนะครับแม่นะบังอาจมาทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับเขาไม่ชอบนะครับเพราะว่าคนที่เปลี่ยนสีท้องฟ้าได้เนี่ยเขาจองไว้แล้วนะครับก็คือพี่มอลอินซิเดนต์เรานะครับ โอ้แต่สังเกตได้ว่านะครับถึงแม้จะเรียกมอลอินซิเดนต์มานะครับท้องฟ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตาม ของพี่มอลนะครับจะเป็นของ Red Hell Beast เป็นหลักนะครับ เอาละครับ Mall Incident เริ่มสวดคาถา เริ่มสวดบทสวดนะฮะ เตรียมส่งทางด้าน Red Hell Beast เนี่ยนะครับกลับสู่จักรวาลเกมของตัวเองไปนะอย่ามาละลานเกมคนอื่นก็แบบนี้นะครับเอาละครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับสองยักษ์ใหญ่สีแดงเหมือนกันถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปครับ พ่นไฟไปก่อนครับแต่ Mall Incident ยังทนได้ครับแต่ดูเลือดก็ลดไปเยอะแล้วดูดเข้ามาทางด้านเลดพยายามข่วนไปที่หัว Mall Incident กระแทกพื้นไปนะครับพลังเครื่องดูดฝุ่นของเขายังทรงพลังอยู่นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่ายังไงครับสู้กันอยู่และทางด้าน Red the Hell Beast จัดการข่วนหัว Mall Incident หายไปในพริบตาเลยนะครับ โอ้โหนี่นะครับ Red the Hell Beast เราเนี่ยครับ รีเลือดตัวเองได้ด้วยนะฮะ โอ้โหน่าจะยุ่งแล้วนะครับเพราะว่า Mall Incident นี่ก็เอาไม่อยู่นะครับเนี่ย เอาละครับแต่พี่สบอยคิดว่านะครับคนที่น่าจะเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับในเผ่าพันธุ์ troll เนี่ยนะครับก็ต้องเป็น The New God นะครับแต่ว่าพี่สบอย เอาละครับน้องๆครับโอ้โหเจ้า Red the Hell Beast นี่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ธรรมดานะครับแม่นะฮะการต่อสู้กำลังมันแต่วันนี้พี่สบอยตัดคลิปไม่ทันครับยังมีการต่อสู้อีกหลายคู่ที่รออยู่นะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อในวันถัดไปแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะครับติดตามต่อในคลิปหน้านะครับ